วัดท่าซุงได้บริจาคเงินเพื่อปรับปรุงอาคารราชอุทัยกวีหรือตึกสงฆ์นี้ในวงเงิน สิบเอ็ดล้านห้าแสนสามหมื่นเจ็ดพันสองร้อยยี่สิบสี่ บาทนะครับ ซึ่งอาคารราชอุทัยกวีนี้นะครับ สร้างมาเกือบ ห้าสิบ ปีนะครับ ก็ทรุดโทรมไปตามเวลานะครับ
อันนี้ก็จะเป็นบริเวณชั้นบนนะครับของอาคารราชอุทัยกวีนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราจะปรับปรุงเป็นห้องพิเศษทั้งหมด แปด ห้องนะครับ พร้อมที่จะรับพระภิกษุสงฆ์อาพาธร่วมกับทางอุปกรณ์ปรับปรุงใหม่ทั้งหมดรวมทั้งครุภัณฑ์การแพทย์ด้วยนะครับ ก็จะเป็นอาคารภิกษุสงฆ์ที่มีความพร้อมที่จะดูแลพระภิกษุสงฆ์อาพาธทั้งจังหวัดครับ
นอกจากนั้นพระเดชพระคุณท่านเจ้าอาวาสยังได้บริจาคเงิน สิบ ล้านบาทในการพัฒนาแล้วก็ซื้อครุภัณฑ์การแพทย์ให้กับ ชั้นที่หนึ่งนะครับ อาคารผู้ป่วยนอกอุบัติเหตุเก้าชั้นนะครับ และนอกจากนี้ในช่วงของการระบาดของโรคโควิดนั้น พระเดชพระคุณท่านเจ้าอาวาสยังได้บริจาคเครื่องเอ็กซเรย์เคลื่อนที่นะครับ ซึ่งจะนำไปใช้ในการตรวจ วินิจฉัยผู้ป่วยโรคโควิด นอกจากนี้ท่านยังได้บริจาคเตียงอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อที่จะป้องกันแพทย์และพยาบาลนะครับ ที่จะ ไม่ให้ติดเชื้อจากการดูแลผู้ป่วยโควิด นอกจากนั้นหลวงพ่อได้เมตตาได้บริจาคอาหารนะครับ เพื่อให้เป็นกำลังใจกับแพทย์และพยาบาลร่วมด้วยตลอดมานะครับ